เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์ วีรบุรุษผู้สูญเสียบัลลังก์ สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ก่อนที่สปปลาวจะเป็นอย่างทุกวันนี้ มันเคยมีราชอาณาจักรมาก่อน และในบรรดาเจ้าชายทั้งหมด มีเจ้าชายองค์หนึ่งที่โดดเด่นที่สุด จัดจ้านที่สุด และน่าจดจำที่สุดในทางใดทางหนึ่ง ชื่อของท่านคือ เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์ ชื่อนี้บางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่สำหรับหน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในศตวรรษที่ 20 นี่คือชื่อของวีรบุรุษสงครามต่อต้านญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรี3สมัยแห่งราชอาณาจักรลาว เจ้าชายผู้สูญเสียทั้งอำนาจ บัลลังก์และแผ่นดินเกิด 1. เจ้าชายแห่งอาณาจักรที่โรยรา ลองนึกภาพตามนะครับ ปีคศ 1911 ดินแดนที่เรียกว่าลาว ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นปึกแผ่นเหมือนทุกวันนี้ มันถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ และอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส เจ้าบุญอุ้มประสูติในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแดนลาวใต้ครับ ท่านเป็นบุตรชายของเจ้ายุติธรรมธรหรือเจ้าหยุย กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรจำปาสัก ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปากเซในปัจจุบันนี่แหละครับ แต่คำว่ากษัตริย์ในยุคนั้น มันก็ไม่ได้มีอำนาจเต็มร้อยเหมือนสมัยโบราณแล้วนะครับ เพราะฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง ทุกอย่างต้องอยู่ในสายตาของข้าหลวงฝรั่งเศส ดังนั้นเจ้าบุญอุ้มจึงเกิดมาในฐานะเจ้าชายในกรงทอง คือมีทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ มีทัพสมบัติ แต่ไม่มีอำนาจที่แท้จริง ชีวิตวัยเด็กของท่านก็เหมือนกับลูกท่านหลานเธอในยุคนั้น คือถูกส่งไปเรียนหนังสือที่ไส่ง่อนเวียดนาม แล้วก็ไปต่อที่ฝรั่งเศส ซึ่งที่ฝรั่งเศสนี่แหละครับ ที่หล่อหลอมตัวตนด้านหนึ่งของท่านขึ้นมา ลองนึกภาพเด็กหนุ่มจากเอเชีย ไปอยู่ในปารีสยุค Rolling Twenty สิครับ โอ้โห แสง สี เสียง วัฒนธรรมตะวันตก แฟชั่น ศิลปะ ไวน์ชั้นเลิศ และแน่นอน ผู้หญิงสวยๆ ที่นี่เองที่เจ้าบุญอุ้มได้ซึมซับไลฟ์สไตล์แบบตะวันตกเต็มๆ กลายเป็นคนทันสมัย เปิดกว้าง และที่สำคัญ กลายเป็นคนที่รู้ดีว่า ความสุขของชีวิตมันหน้าตาเป็นยังไง แต่ในขณะที่ท่านกำลังเพลิดเพลินกับชีวิตในยุโรป สถานการณ์โลกมันกำลังเปลี่ยนไป พายุลูกใหญ่ที่ชื่อว่า สงครามโลกครั้งที่สองกำลังก่อตัวขึ้น และพายุลูกนี้กำลังจะพัดพาเจ้าชายน้อยองค์นี้ กลับมาสู่สมรภูมิที่แท้จริง และแจ้งเกิดให้ท่านในฐานะวีรบุรุษครับ 2. จากเจ้าชายทันสมัยในปารีสสู่วีรบุรุษลาวอิสระ ปี 1940 ฝรั่งเศสยอมแพ้ต่อนาซีเยอรมนีในยุโรป ผลกระทบมาถึงอินโดจีนทันทีครับ ญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรกับเยอรมนี ก็ฉวยโอกาสนี้เข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคนี้แทนฝรั่งเศส และที่ไทยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็อาศัยจังหวะนี้เรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส เกิดเป็นกรณีพิพาทอินโดจีน และดินแดนจำปาสักของเจ้าบุญอุ้มก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของไทยครับ ตอนนั้นเจ้าบุญอุ้มกลับมาที่ลาวแล้ว และท่านต้องเลือกว่าจะทำยังไง ฝรั่งเศสที่เคยปกป้องก็อ่อนแอ ญี่ปุ่นก็เข้ามา ไทยก็บุก คนส่วนใหญ่อาจจะเลือกสวามิภักดิ์ต่อผู้ชนะ หรือไม่ก็หนีไปเลย แต่ไม่ใช่สำหรับเจ้าบุญอุ้มครับ นี่คือจุดเปลี่ยนแรกที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน เจ้าชายที่หลายคนมองว่าเป็นแค่เพลย์บอย ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ท่านลุกขึ้นสู้ครับ ท่านก่อตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมา ใช้ connection ส่วนตัวและบารมีของตระกูล รวบรวมคนลาวใต้ จัดตั้งเป็นกองโจรเข้าป่า ต่อสู้ทั้งกับกองทัพไทย และต่อต้านอิทธิพลของญี่ปุ่น ท่านไม่ได้นั่งสั่งการอยู่ในปราสาทนะครับ ท่านลงไปคลุกฝุ่นในสนามรบจริง ๆ ลองจินตนาการถึงภาพนั้นดูสิครับ เจ้าชายที่เคยเดินสวีทในปารีส ตอนนี้ต้องมานอนกลางดินกินกลางทราย ยิงปะทะกับศัตรูในป่าทึบ มันคือการพิสูจน์ตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ และการกระทำนี้เองที่ทำให้ชื่อของเจ้าบุญอุ้ม กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อชาติในใจของคนลาวใต้ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบด้วยความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่น ฝรั่งเศสพยายามจะกลับเข้ามามีอำนาจอีกครั้ง แต่คนลาวไม่ยอมแล้วครับ มันเกิดกระบวนการชาตินิยมที่ชื่อว่าลาวอิสระขึ้นมา เพื่อเรียกร้องเอกราชที่แท้จริง และแน่นอน วีรบุรุษสงครามอย่างเจ้าบุญอุ้ม คือหนึ่งในผู้นำคนสำคัญของกระบวนการนี้ ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจการใหญ่ฝ่ายทหารประจำภาคใต้ พูดง่ายๆก็คือ เป็นผู้บัญชาการทหารของกลุ่มลาวอิสระในโซนใต้ทั้งหมดนั่นเอง แต่เรื่องราวมันไม่ง่ายแบบนั้นครับ เพราะในกระบวนการลาวอิสระเองก็มีความขัดแย้งภายในอยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การเมืองลาว ที่จะลากยาวไปอีก 30 ปี และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว 3 เจ้าชายแห่งราชอาณาจักรลาวครับ 3. มหากาพย์สามเจ้าชายและสงครามเย็นในลาว โอเคครับทุกคน ตรงนี้สำคัญมากและเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด ถ้าจะเข้าใจการเมืองลาวยุคสงครามเย็น คุณต้องรู้จักสามเจ้าชายนี้ก่อนครับ ทั้งสามท่านเป็นญาติกัน แต่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันสุดขั้ว เหมือนสีสามสีที่ไม่มีวันผสมกันได้ลงตัว เจ้าชายคนที่หนึ่ง เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาสักของเรา ท่านคือตัวแทนของฝ่ายขวา หรือฝ่ายนิยมตะวันตกครับ ด้วยประสบการณ์การต่อสู้กับคอมมิวนิสต์เวียดมินที่หนุนหลังญี่ปุ่นในช่วงสงคราม และประสบการณ์ในยุโรปทำให้ท่านไม่ไว้ใจคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง ท่านเชื่อว่าทางรอดของลาว คือการจับมือกับโลกเสรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกา และเพื่อรักษาไว้ซึ่งสถาบันกษัตริย์ และวิถีดั้งเดิมของลาว ท่านยอมสละสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์จำปาสัก เพื่อรวมชาติลาวให้เป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ราชบัลลังก์หลวงพระบาง นี่คือการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้ท่านมีบารมีทางการเมืองสูงมาก เจ้าชายคนที่สอง เจ้าสุวรรณภูมา ท่านเป็นตัวแทนของฝ่ายกลาง หรือสายนโยบายเป็นกลาง ไม่เข้าข้างใคร ท่านเชื่อว่าลาวเป็นประเทศเล็กๆ ที่ถูกขนาบข้างด้วยมหาอำนาจ การเอาตัวรอดที่ดีที่สุด คือการไม่เลือกข้าง ไม่เป็นทั้งคอมมิวนิสต์ และไม่เป็นทั้งทุนนิยมสุดโต่ง พยายามประนีประนอมกับทุกฝ่าย ซึ่งฟังดูดีในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากครับ และเจ้าชายคนที่สามเจ้าสุภานุวงศ์หรือที่โลกรู้จักกันในฉายา เจ้าชายแดง ท่านคือตัวแทนของฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายคอมมิวนิสต์ครับ ท่านจบวิศวกรจากฝรั่งเศสเหมือนกัน แต่ได้ภรรยาเป็นชาวเวียดนาม และซึมซับอุดมการณ์ของโฮจิมินห์มาเต็มๆ ท่านเชื่อว่าทางเดียวที่จะปลดปล่อยประเทศจากจักรวรรดินิยม และสร้างความเท่าเทียมได้ คือต้องปฏิวัติเป็นคอมมิวนิสต์เท่านั้น ท่านจึงไปตั้งขบวนการประเทศลาว ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเวียดนามเหนือและจีน เห็นภาพไหมครับสามเจ้าชายสามอุดมการณ์ที่ต้องมาแย่งชิงอำนาจกันในประเทศเดียวกัน นี่มันคือสูตรสำเร็จของสงครามกลางเมืองชัดๆ และเมื่อสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับโซเวียตทวีความรุนแรงขึ้น ลาวก็กลายเป็นสนามประลองทันที อเมริกาต้องการสกัดกั้นทฤษฎีโดมิโน ที่เชื่อว่าถ้าประเทศหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศข้างๆก็จะล้มตามไปด้วย ดังนั้นอเมริกาจึงทุ่มเงินและอาวุธมหาศาลมาสนับสนุนฝ่ายขวาของเจ้าบุญอุ้ม ผ่านองค์กรลับที่ชื่อว่า CIA นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามลับ หรือ Secret War ที่อเมริกาทำในลาว โดยที่ประชาชนอเมริกันส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน ส่วนโซเวียตกับเวียดนามเหนือก็ส่งอาวุธและที่ปรึกษามาช่วยฝ่ายซ้ายของเจ้าสุภานุวงศ์ ขณะที่เจ้าสุวรรณภูมาฝ่ายกลาง ก็พยายามตั้งรัฐบาลผสม ดึงทั้งสองฝ่ายเข้ามาคุยกัน ซึ่งมันก็ตั้งได้แป๊บเดียว แล้วก็ทะเลาะกัน รบกัน แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ วนลูปอยู่อย่างนี้เป็น10 10 ปีครับ และท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้ เจ้าบุญอุ้มณจำปาศักดิ์ก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดทางการเมือง นั่นคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรลาวครับ 4. นายกและชีวิตที่หรูหรา การเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคที่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ มันต้องเครียดสุดๆ ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเจ้าบุญอุ้ม ดูเหมือนท่านจะสามารถ balance ระหว่างเรื่องรบกับเรื่องรักได้อย่างน่าทึ่ง ในช่วงทศวรรษ 1960 ที่ท่านมีอำนาจสูงสุด ชีวิตส่วนตัวของท่านก็พีคที่สุดเช่นกันครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าด้วยเงินสนับสนุนจากอเมริกาที่ไหลเข้ามาในลาวอย่างมหาศาล มันทำให้เศรษฐกิจในเมืองใหญ่ ๆ อย่างเวียงจันทน์เฟื่องฟูมาก และศูนย์กลางของความหรูหราฟู่ฟ้าทั้งหมดนี้ก็คือตัวเจ้าบุญอุ้มเองครับ ท่านเป็นเจ้าของกิจการมากมาย ทั้งสายการบิน โรงเลื่อย บริษัทนำเข้าสินค้า ชีวิตประจำวันของท่านคือการสวมหมวกสองใบ กลางวันเป็นนายกรัฐมนตรี ประชุมเครียดเรื่องสงครามกับ CIA และนายพลต่างๆ พอตกกลางคืน ท่านสลัดคราบนักการเมือง กลายเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการบันเทิง ภาพจำของคนในยุคนั้นคือ เจ้าบุญอุ้มจะนั่งอยู่ในร้านอาหารหรู หรือบาร์ในโรงแรมดังๆ มีแก้ววิสกี้ในมือ ล้อมรอบด้วยเพื่อนฝูง นายทหาร นักการทูต ท่านขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าเสน่ห์และใจกว้าง เงินสะพัดเลี้ยงดูปูเสื่อทุกคนอย่างดี คือถ้ามีอินสตาแกรมในยุคนั้น ฟีดของท่านคงจะไฟลุกพรึบพรับแน่นอนครับ แต่ในขณะเดียวกัน ฝ่ายซ้ายคอมมิวนิสต์จะโปรปาการด่าว่า ดูสิ ในขณะที่ประชาชนยากจนลำบาก ผู้นำฝ่ายขวากลับใช้ชีวิตเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทอง ซึ่งมันก็เป็นภาพที่contrast กันจริง ๆ ครับ ชีวิตของท่านในช่วงนี้มันเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคือผู้นำฝ่ายขวาที่เข้มแข็ง และยืนหยัดต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือนักธุรกิจและเพลย์บอยที่ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยง ซึ่งทั้งสองด้านนี้มันกำลังจะนำท่านไปสู่จุดที่เรียกว่าขาลงครับ 5. กงล้อประวัติศาสตร์ที่บดขยี้ กงล้อของประวัติศาสตร์มันโหดร้ายเสมอครับ ไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าคุณขวางทางมัน คุณก็จะถูกบดขยี้ สถานการณ์ในเวียดนามเริ่มเลวร้ายลงเรื่อยๆ อเมริกาติดหล่มในสงครามเวียดนามอย่างหนัก และเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่สำคัญที่สุดของเวียดนามเหนือ ที่เรียกว่าเส้นทางโฮจิมินห์ โฮจิมินห์ Trail มันดันพาดผ่านดินแดนของลาว อเมริกาทำยังไงล่ะครับ ก็เลยต้องทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิด แล้วก็ทิ้งระเบิด ลงบนแผ่นดินลาว เพื่อพยายามตัดเส้นทางนี้ให้ได้ทำให้ลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดหนักที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร มันคือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครับ ในทางการเมือง อิทธิพลของเจ้าบุญอุ้มก็เริ่มลดน้อยถอยลง นายทหารรุ่นใหม่ๆ ที่อเมริกาหนุนหลังโดยตรง เริ่มมีอำนาจมากขึ้น เกิดการรัฐประหารซ้อนกันไปมา การเมืองภายในฝ่ายขวาเองก็ระส่ำระสาย ขณะที่ฝ่ายซ้ายประเทศลาวกลับมีความเป็นเอกภาพและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากเวียดนามเหนือที่กำลังจะชนะสงคราม เจ้าบุญอุ้มเริ่มถูกมองว่าเป็นคนรุ่นเก่า อำนาจของท่านค่อยๆถูกลดทอนลง จากนายรัฐมนตรีกลายมาเป็นเพียงผู้ตรวจราชการแผ่นดิน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติ แต่ไม่มีอำนาจในการสั่งการจริงๆแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่น่าใจหายนะครับ ชายที่เคยเป็นทุกอย่าง เคยคุมอำนาจเบ็ดเสร็จ เคยเป็นความหวังของฝ่ายขวา ค่อยๆมองเห็นอำนาจของตัวเองหลุดลอยไปทีละน้อย มองเห็นประเทศที่ตัวเองพยายามปกป้องกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา และแล้ววันที่โลกต้องจดจำก็มาถึง ปี 1975 ไส่ง่อนแตก สงครามเวียดนามจบลงด้วยชัยชนะของคอมมิวนิสต์ และมันก็ส่งผลถึงลาวทันที กองกำลังประเทศลาวของเจ้าสุภานุวงศ์สามารถยึดอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยแทบไม่มีการต่อต้าน วันที่ 2 ธันวาคม 1975 ราชอาณาจักรลาวที่มีอายุกว่า 600 ปี ถึงกาลอวสาน มีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นมาแทนที่ ระบอบกษัตริย์ถูกล้มล้าง สำหรับเจ้าบุญอุ้ม มันคือจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างครับ ท่านรู้ดีว่าถ้ายังอยู่ในลาวต่อไป ชะตากรรมของท่านคงไม่ต่างจากเชื้อพระวงศ์องค์อื่น ๆ ที่ถูกส่งไปค่ายกักกัน ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ท่านจึงตัดสินใจทำสิ่งสุดท้ายที่ทำได้ คือหนีครับ เจ้าบุญอุ้ม เจ้าชายองค์สุดท้ายแห่งจำปาศักดิ์วีรบุรุษสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรี ต้องลี้ภัยออกจากแผ่นดินเกิดของตัวเอง ข้ามแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย ทิ้งปราสาทราชวัง ทิ้งทรัพย์สมบัติ ทิ้งอำนาจและบารมีทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เหลือเพียงชีวิตเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในต่างแดน ในฐานะผู้ลี้ภัยครับ บทสรุป เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเงียบๆที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ประเทศที่ท่านเคยไปใช้ชีวิตอย่างหรูหราในวัยหนุ่ม แต่การกลับไปครั้งนี้มันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ท่านไม่ได้กลับไปในฐานะเจ้าชาย แต่ในฐานะคนธรรมดาที่สูญเสียบ้านเกิด ท่านถึงแก่อสัญกรรมในปี 1980 ด้วยวัย 68 ปี ปิดฉากชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสัน ความขัดแย้งและความผันผวนอย่างสมบูรณ์ แล้ววันนี้เราควรจะจดจำเจ้าบุญอุ้มในฐานะอะไร สำหรับบางคน ท่านอาจจะเป็นวีรบุรุษคนสุดท้ายของระบอบเก่า ผู้ที่ต่อสู้เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จนถึงวินาทีสุดท้ายสำหรับบางคน ท่านอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ของชนชั้นปกครองที่ลุ่มหลงในอำนาจและความสุขส่วนตัว จนไม่สามารถรักษาประเทศชาติเอาไว้ได้ และสำหรับบางคน ท่านอาจจะเป็นเพียงเหยื่อของประวัติศาสตร์ เป็นตัวละครในเกมการเมืองของมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ท่านควบคุมได้ แต่สำหรับผมแล้ว เรื่องราวของเจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์คือบทเรียนที่สำคัญครับ มันคือเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งด้านที่สว่างและด้านที่มืด มีทั้งความกล้าหาญและความผิดพลาด มีทั้งความรักชาติและความเห็นแก่ตัวปะปนกันไป ชีวิตของท่านสะท้อนภาพความโกลาหลของยุคสมัยได้อย่างชัดเจนที่สุด มันคือโศกนาฏกรรมของเจ้าชายที่เกิดมาในยุคเปลี่ยนผ่าน พยายามจะรักษาโลกเก่าที่กำลังจะล่มสลายเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ต้านทานกระแสทานแห่งกาลเวลาไม่ไหว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์ เจ้าชายเพลย์บอย วีรบุรุษสงคราม นายกรัฐมนตรี และเจ้าชายองค์สุดท้ายผู้สูญเสียบัลลังก์ คุณล่ะครับ คิดว่าเจ้าบุญอุ้มเป็นฮีโร่ เป็นผู้ร้าย หรือเป็นโศกนาฏกรรมของประวัติศาสตร์ ลองคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ